ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เมื่อคืนนะครับที่เด็ดเราสองคู่นะครับเข้าทุกตัวเลยนะสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น เรอัลมาดริดนะที่เฉือนเอาชนะ งูใหญ่อินเตอร์มิลานได้ สามสอง นะครับ กินสบายนะครับ ส่วนอีกคู่นึงครับ โอ้โห ต่อเท่าไหร่ก็ไม่พอนะฮะ ยิงทะลุราคาต่อถล่มทลายนะครับ บาเยิร์นนะฮะถล่ม หกสอง นะครับ โอ้โห คู่นี้สบายเท้าเลยนะฮะ ก็บวกกันไปนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่แชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่แรกนะครับ เฟเรนวารอสนะครับ ทีมดังจากฮังการีเจอยูเวนตุสอิตาลีนะครับ เวลาการแข่งขันตีสามนะครับ สนามปุนสกัสอารีนานะฮะ ยูเวนตุสต่อลูกครึ่งควบสองนะฮะ ผลงานพบกันทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันนะฮะ สภาพทีมโดยสภาพทีมโดยทั่วไปนะครับ เฟเรนวารอสนะครับ เจ้าบ้านแชมป์แชมป์ลีกฮังการีนะครับ เพิ่งเปิดบ้านเก็บผลเสมอจากดินาโมเคียฟด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับ ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดล่าสุดนะครับ แล้วก็เก็บคะแนนแรกของทีมไปได้ แล้วก็รั้งสุดรั้งอันดับสุดท้ายนะครับของกลุ่ม G นะฮะ นัดนี้นะฮะเซอร์เกอร์เลสลอฟนะครับโค้ชของวารอสนะครับ อดีตกองหน้าทีมชาติยูเครนนะครับ แล้วก็อดีตเทรนเนอร์ของดินาโมเคียฟไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บนะครับ และพร้อมจัดตามระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ ยังมีดาวิดซิกเกอร์นะครับ อิสมาเอล ดาซิลวานะครับ โซมาเลีย โรซาริโอนะครับ มูมาบราซิลที่จะลงสนามได้ทั้งหมดนะฮะ ส่วนฟากทีมเยือนนะครับ ยูเวนตุสนะครับ แชมป์เซเรียอาอิตาลี และเจ้าของแชมป์สตูเดโต้เก้าสมัยติดต่อกันนะครับ ล่าสุดนะครับ แพ้คาบ้าเลยนะฮะ ต่อบาร์เซโลนา ศูนย์สอง นะครับเกมนั้นไม่มีโรนัลโดนะฮะ ทำให้ตอนนี้ยูเวนตุสยังมี สาม คะแนนเท่าเดิมนะครับ และรั้งรองจ่าฝูงของกลุ่ม G อยู่นะฮะ วันนี้นะครับอันเดเปโลนะฮะยังไม่มีสิทธิ์ใช้มาทันเดลิกนะครับ แล้วก็อเล็กซานโดที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนคริสโตโรนัลโดมีผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ และกลับมาลงสนามแมตช์ ล่าสุดได้นะฮะ คิดว่าน่าจะลงวันนี้นะครับ คาดว่านะครับ เฟเรนวารอสนะครับ ผลงานระยะหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับ แม้ว่าชนะเพียงแค่แมตช์เดียวนะครับ ในการลงสนาม สี่ นัดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เพิ่งเสมอ สอง นัดติดต่อกันนะครับ เกมเหย้าในแชมเปี้ยนลีกคิดว่าทำได้ดีนะครับ ยูเว่นะครับ ฟอร์มช่วงหลังเริ่มได้ดีขึ้นนะครับสามารถเก็บชัยแรกในรอบ สาม นัดล่าสุดนะครับ แล้วก็ยิงประตูได้เยอะขึ้นนะครับ ผลิตสกอร์ได้มากขึ้นนะครับ หลังจากที่โรนัลโดกลับมานะครับ ยูเวนตุสนะครับ เล่นในแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างทำได้ดีนะฮะ แล้ววันนี้เจอทีมน้องใหม่อย่าง เฟเรนวารอสนะ คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับ ถึงจะบุก ถึงจะบุกมาเยือนบ้านของเฟเรนวารอสนะครับ คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ ชนะเป็นอย่างน้อยนะฮะ น่าใช้ความเก๋ากับความห่างของชื่อชั้นตัวผู้เล่นนะครับ น่าจะเบียดเอาชนะได้หรือว่าลุ้นลูกที่สองเอานะครับ คู่นี้นะครับ ต่อมาลายยูเวนตุสได้เลยนะครับ คู่ต่อไป บาร์เซโลนาสเปนนะครับ เจอดินาโมเคียฟยูเครนนะฮะ เวลาการแข่งขันตีสามนะครับ สนามคัมนูนะครับ ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะครับ เป็นบาร์เซโลนาที่ชนะเคียฟไปได้ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เคียฟเล่นในบ้านแพ้บาร์เซโลนา หนึ่งสอง นะฮะ สภาพทีมทั่วไปนะครับ เจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับรองแชมป์ลาลิก้าสเปนนะครับล่าสุดบุกเอาชนะยูเวนตุสได้สองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดล่าสุดนะครับทำให้ยึด จ่าฝูงของกลุ่ม G อยู่นะครับมีหกคะแนนนะครับในการลงสนาม สองนัด วันนี้โรนัลด์คูมันนะครับเฮดโค้ชบาร์เซโลนานะครับจะไม่มีฟิลิปคูตินโญ่นะครับแล้วก็โรนัลด์อาราฮูนะครับที่บาดเจ็บส่วนมาร์คอังเคิลนะครับแล้วก็เซเลเกนนะครับซามูเอลอูติตี้นะครับเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บนะครับลงซ้อมได้แล้วนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะหมากด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ยังวางสี่แนวรุกมีเลโอเมสซี่นะครับอองตวนกริสมันอุสมันเดมเบเล่นะครับอาฟูฟาตินะครับเปิดตัวชูลงบุกกระชากวิญญาณวันนี้แน่นอนนะครับ ฟากดินาโมเคียฟนะครับรองแชมป์พรีเมียร์ลีก ยู เค นะครับบุกเก็บหนึ่งแต้มนะครับจากเฟเรนซ์วารอสนะครับในนัดล่าสุดนะครับสองต่อสองนะครับแล้วก็ยังอยู่อันดับสามของกลุ่ม G นะครับโดยมีหนึ่งคะแนนนะครับในการลงสนามสองนัดนะครับเกมนี้นะครับมีเชียร์ลูคัสคูนะครับโค้ชของดินาโมเคียฟหมดสิทธิ์ใช้งานวโลดิเมียร์คอสเตวิชนะครับแล้วก็มิคิต้าบูด้าที่บาดเจ็บนะครับทำให้เหลือแกนหลักเพียงไม่แค่ไม่กี่คนนะครับไม่จะเป็นการลอสเดเปนยานะครับเดนิสโปปอฟนะครับโทมัสเคราซิโอนะครับมาด้วยระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะฮะคาดว่านะครับบาร์ซ่าฟอร์มระยะหลังเล่นได้ดีมากด้วยการเก็บชัยสองในสี่เกมหลังนะครับ เกมรับและเกมรุกเล่นในทางที่ดีขึ้นนะครับแม้กำชัยไปแค่ได้สองเกมนะครับจากการลงสนามหกนัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็เพิ่งสะดุดนะครับในเกมลาลิก้านัดล่าสุดนะครับส่วนเกมย่าในแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างแน่นอนนะครับเล่นในบ้านนะครับเก๋ามากนะครับเหมือนมีพลังนะครับเล่นถ้วยใหญ่นะครับบาร์เซโลนา ดินาโมเคียฟนะครับผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีมากนะครับ เล่นได้ดีนะครับด้วยการกลับมาเข้าวินนะครับสองในสามนัดหลังสุดนะครับทำให้คว้าชัย รวมสามเกมครับจากการลงสนามห้านัดนะครับแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะในการลงสนามสิบสี่นัดที่ผ่านมานะฮะส่วนเกมเยือนในแชมเปี้ยนลีกครับทำได้ดีขึ้นนะครับแต่แมตช์นี้คิดว่าบาร์เซโลนาค่อนข้างแข็งแกร่งมากครับเล่นในบ้าน ยู ซี แอล เหมือนมีพลังครับ ไม่ค่อยพลาดนะครับเล่นค่อนข้างชัวร์นะครับในบ้านนะฮะ คิดว่าเคียฟไม่น่าจะรอดนะครับวันนี้บาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งครบสองยังไงก็ต้องอยู่เจ้าบ้านนะครับถ้าให้เลือกนะฮะ วันนี้ต้องบาร์เซโลนาครับคู่นี้นะฮะที่เด็ดสองคู่นะครับวันนี้เราไปที่ยูเวนตุสนะครับคู่แรกนะครับคู่ที่สองก็อยู่ที่บาร์เซโลนานะครับ แนะนำเว็บดีๆนะครับ แอท LSMGO บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเรามีฟุตบอลหลากหลายราคาให้ท่านกดกันนะครับ ก็มากดกันครับดูบอลให้สนุกกดไปนวมไว้หน่อยนะฮะ ยังไงทุกท่านวันนี้ที่เข้ามานะครับขอให้เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ